สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะพามาดูต้น succulent ต้นนี้นะคะ succulent ต้นนี้มีชื่อว่า jade plant หรือว่า money plant หรือว่า ต้นเงินนะคะ บ้านเราก็อาจจะเรียกว่าต้นเงินเนาะแต่ฝรั่งเขาจะเรียกว่า money plant หรือว่า jade plant นะคะ เป็นไม้มงคลบ้านเราก็อาจจะเรียกว่าเป็นไม้มงคลเนาะแต่ที่นี่นะคะเขาก็จะเรียกว่าเป็น Lucky Plant นะคะ ลักษณะใบนี่ทุกคน ใบเขาก็จะเป็นแบบ เหมือนกับเป็นเหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาจะเปรียบเทียบกันเนาะมันก็จะเป็นใบ อวบสีเขียวนะคะ แล้วก็มีขอบใบสีแดงนี่ถ้าเกิดว่าโดนแดดจัดๆเขาจะขอบแดงจัดมากเลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังออกดอกนะคะ อันนี้คือปลูกในกระถาง นี่กระถางใหญ่เลยนะคะ นี่ ตอนนี้กำลังออกดอกลักษณะดอกก็จะเป็นกลีบ มีทั้งหมด5กลีบ สีขาวนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นสีชมพูเล็กๆ คือดอกน่ารักมากเลย แล้วตอนนี้ผึ้งก็กำลังมาดม นี่ ลักษณะเหมือนดอกเข็มบ้านเราเลยเนาะ นะคะ เหมือนต้นเข็มเลย นี่ ดอกเต็มเลยนี่ต้นนี้ดอกใหญ่ดอกเยอะมากนะคะ นี่ เกือบจะเต็มกระถางเลยอะ่ะ สวยมากวิธีการขยายพันธุ์นี่คือง่ายมากเลยนะคะ ง่ายจริงๆนะคะ ก็คือแค่ เนี่ยแค่ตัดกิ่ง เนี่ยตัดกิ่งไหนก็ได้เนี่ย แล้วก็เอาไปปักชำได้เลยนะคะ หรือว่า อุ้ยดูผึ้ง อุ้ย น่ารักมากเลย เห็นไหมคะ นี่ผึ้งน่ารักมาก นี่ หรือว่าเราจะใช้ ใบก็ได้นะคะเนี่ยใบ แบบเนี้ยเด็ดใบแล้วก็เอาไปวางไว้แล้วเขาก็งอกเลย คือเป็น succulent ที่ขยายพันธุ์ง่ายมากแล้วก็สวยมากโดยเฉพาะเวลาที่เขาออกดอกนะคะ นี่ สวยมาก นี่นะคะก็เก็บมาฝากนะคะ ไม่ต้องการน้ำเยอะแล้วก็สวยด้วยแล้วก็ความหมายดีๆนะคะต้นเงินนะคะเนี่ยตอนนี้ เงินเต็มกระถางเลยค่ะเนาะ เงินเต็มกระถางกันเลยทีเดียว สวยมาก ลักษณะใบนี้เขาจะเป็นแบบมันคลับเลยนะคะแบบนี้นี่ ปลูกไว้ในร่มหรือว่าปลูกไว้กลางแจ้งแบบนี้นะคะ ดูแลง่าย แล้วก็สวยนี่พอต้นเขาอายุเยอะๆเนี่ยคือแบบว่ามันจะแบบว่ากิ่งก้านเขาจะแบบสวยมากเลยนะคะ แบบออกไปแนวบอนไซได้เลยนะเนี่ย เห็นไหมคะ นี่ สวยมากทุกคน ข้างๆมีอีกหนึ่งกระถางนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะ ต้นนี้ แล้วก็ถัดกันตรงนี้นะคะ นี่ต้นนี้ก็กระถางเล็กลงมาหน่อย แล้วก็แต่ว่าดอกยังไม่ค่อยเยอะ นี่เห็นไหมคะ ดอกน่ารักมากเลย ก็มีผึ้งมาดอมดมเหมือนกันต้นนี้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับต้นเงินนะคะ หรือว่าชื่อทางการเขาก็คือคาซูล่าโอวาตานะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากเซาท์แอฟริกานะคะ ต้นนี้ เป็น succulent ที่น่าสนใจอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ที่เราเอามาฝากนะคะสำหรับต้นเงินนะคะ ใครสนใจก็ลองไปหามาปลูกดูนะคะ เพราะดูแลง่ายแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ เอาภาพสวยๆมาฝากแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ